สำหรับลูกค้าคนพิเศษนะคะ วันนี้เราเปิดให้คุณลูกค้าสะสมแต้มกับทาง DYNOVA ได้แล้วนะคะ ด้วยการที่กดลิงก์เลยนะคะที่หน้านี้ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าในร้าน DYNOVA ของเราผ่านช่องทาง Facebook นะคะ จะเจอกับลิงก์นะคะที่เป็นสรุปการขายให้นะคะแล้วก็จะมีคำว่าสะสมแต้มให้แบบนี้นะคะว่าทุกการสั่งซื้อ 20 บาทสะสมแลกคืนได้ 1 แต้มนะคะ คุณลูกค้าก็จะกดลิงก์เข้าไปเพื่อล็อกอินสร้างบัญชีนะคะ กับทางหลังบ้านร้านของเรา ตอนแรกเนี่ยคุณลูกค้าจะเห็นว่าออเดอร์นี้เนี่ยสั่งซื้อแบบ guest นะคะ พอเลื่อนลงมาดูรายละเอียดการสั่งซื้อแล้วเนี่ย ก็ให้คุณลูกค้ากดที่คำว่ารายละเอียดได้เลยนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ สะสมแต้มของเรานะคะ ซึ่งให้คุณลูกค้าเลือกวิธีเข้าได้เลยนะคะ ที่คุณลูกค้าสะดวกที่จะสร้างบัญชีกับเราค่ะ เมื่อสร้างบัญชีแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าก็จะสามารถใช้แต้มของเราเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อครั้งต่อไป หรือว่าเข้ามาเช็คจำนวนแต้มที่เราได้จากการสั่งซื้อครั้งนี้และครั้งก่อนๆได้เลยนะคะ ที่เมนูแต้มสะสมค่ะ เสร็จแล้วถ้าครั้งหน้าเราอยากจะซื้อสินค้านะคะ เราก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บ DYNOVA Online Shop นะคะ แบบนี้เลยนะคะ กดสั่งซื้อสินค้า 1 ชิ้น แล้วอยากจะใช้แต้มที่เราสะสมมาในครั้งที่แล้วนะคะ ก็มาเลือกสินค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กดจ่ายตังค์แล้วก็กดที่เพิ่มส่วนลดนะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าจะสามารถเลือกจำนวนแต้มที่ต้องการใช้ได้ค่ะ ก็จะขึ้นว่าใช้กี่แต้มเป็นส่วนลดได้กี่บาทแบบนี้เลยนะคะ มาสะสมแต้มกันเยอะๆนะคะ จะได้เป็นส่วนลดเงินสดในการสั่งซื้อครั้งต่อไปได้ค่ะ